เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหลายปมที่ทางฝ่าย ที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยเขาจะต้องเคลียร์ให้ครบทุกประเด็น
อืม
ในขณะเดียวกัน มันก็มี schedule มันก็มีกำหนดการที่แต่ละประเทศเขาก็ต้องนำเสนอแล้วเขาก็ต้องจะมีการจัดประชุมใน pavilion ของเขาอยู่
ครับ
นึกออกไหมฮะซึ่งตรงนั้นมันก็หยุดไม่ได้แต่พอมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยแผน
ฮะ
B คืออะไร
อืม
แผน C คืออะไรแผน D คืออะไรมันต้องมีแล้วไง
อืมครับ
เช่นถ้าเกิดมีแบบนี้ปั๊บเนี่ยอ่ะสมมติมาก็ให้ทุกคนสามารถยังใช้ mobile phone คือมือถือมันยังใช้ได้อยู่
อา
นึกออกไหมฮะระบบอินเทอร์เน็ตไม่ได้เสียอะไรมันเป็นแค่เป็นเรื่องของไฟไหม้เป็นเฉพาะจุดแค่นั้น
อืม
แต่การประชุมมันถึงเวลาแล้วมันต้องดำเนินต่อไปมันหยุดไม่ได้
ครับ
ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้เขาสามารถทำได้เลยแล้วผมไม่เห็นนะฮะก็คือว่าเขาสามารถ allocate คนซึ่งเขามีรถบัสอยู่แล้วนะ
ครับ
ก็ให้รถบัสเนี่ยลำเลียงคนไปที่สถานที่อื่นสำรองซึ่งเขามีสถานที่อื่นอยู่ด้วยนะครับ
อา
ไม่ได้มีอยู่ที่เดียวนะฮะเขาสามารถจัดตรงนั้นแล้วก็ให้ใช้คน ทำเป็นพื้นที่ในการที่จะ ทำเป็น meeting ต่อได้เลยจะเป็นในลักษณะของเป็น virtual ก็ได้หรือเป็นแบบออนไลน์ต่อก็ได้
ครับ
ซึ่งมันก็สามารถทำได้และการประชุมก็ยังสามารถจัดต่อไปได้ฮะ
อืม
ซึ่งลักษณะแบบนี้มันน่าจะมีแผนสำรองมากกว่านี้อันนี้ในมุมมองผมนะครับเขาจะไม่ได้การเตรียมแล้วก็ทุกอย่างเวลาสื่อสารกับคนคือผ่านอีเมลอย่างเดียว
ครับ อืม อ๋อครับ
เราก็ต้องมานั่งลุ้นเปิดอีเมลว่าตกลงจะเป็นยังไงต่อโดย UNFCCC ก็จะเป็นคนที่ส่ง
อืม
message มา ให้เรา เข้าอีเมลส่วนตัวเรานะครับ
ครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้รวดเร็วกระชับฉับไวอะไรเลยนะครับทีมตัวแทนไทยทุกคนปลอดภัยไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ มาถ้าที่ผมทราบไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับของฝั่งไทยเราก็ปลอดภัยกันดีทุกคนครับ
อืม ครับ
คือทาง pavilion ไทยเราโชคดีอ่ะอาจจะเป็นความ โชคดีจริงๆเลยก็ได้เพราะว่าปกติทุกปีเนี่ยเราจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กับทางออกนะฮะแต่พอจุดที่เรียกว่าเป็นทางเข้าแล้วกันเนาะ
อา
จุดทางเข้ามาปั๊บพอเข้ามาในงานปั๊บขวามือ pavilion แรกคือของประเทศไทยเลย
อ๋อ ครับ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นก็คือหมายถึงว่า คือปกติเขาจะเป็น one way ถ้าเข้าแล้วออกทางนั้นไม่ได้แต่พอมันเกิดเหตุสุดวิสัยเนี่ยเขาก็อนุโลมให้สามารถออกไปได้อพยพไปได้
อา ครับ
กลายเป็นว่าเราก็สามารถที่จะออกไปได้เลย
อืมใช้ทางเข้าเป็นทางออกอืม
ใกล้กับทางออกมาก ใช่ครับ
นะครับ
ฮะ
แหมก็เรียกได้ว่าเป็นการประชุมที่เรียกได้ว่ามีเหตุระทึกเกิดขึ้นก็เรียกได้ว่าเราหวังว่าการประชุมครั้งนี้นะครับน่าจะมีผลการประชุมที่ถูกนำไปนะสื่อสารในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศของโลกได้ต่อไปด้วยนะครับพวกเราคนไทยแล้วก็คุณผู้ฟังจสร้อยขอบพระคุณอาจารย์มากๆแล้วก็ทางตัวแทนของทีมนะประเทศไทยด้วยนะครับนะ
ครับ ครับยินดีครับผมครับ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับอาจารย์ศิวัฒน์ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับครับผมครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับขอบคุณนะครับท่าน ศาสตราจารย์ดร.ศิวัฒน์ พงษ์เพียรจันทร์นะครับอาจารย์ประจำคณะพัฒนาสังคมและยุทธศาสตร์การบริหารและผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาป้องกันและจัดการภัยพิบัตินะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ฟังที่เราติดตามกันนะครับเพราะว่าท่ามกลางการประชุมนะคอปครั้งที่30นะครับที่เมืองเบเลงประเทศบราซิลก็เกิดเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นนะครับนั่นคือเหตุเพลิงไหม้นั่นเองแต่ว่าฟังเรื่องของทีมไทยแลนด์ที่เสนอนะครับในประเด็นต่างๆนะรวมไปถึงในส่วนของเป้าหมายนะครับของประเทศไทยเองเนี่ยโอ้เรียกได้ว่าวันนี้เราได้รับความรู้มากมายทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังกับเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับมุมมองของนะประเทศไทยด้วยนะครับที่มีต่อสภาวะอากาศสภาวะแวดล้อมของโลกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ติดตามกันนะครับนะกับจสร้อยของเรานะฮะ เอาล่ะช่วงนี้ 9:35 น.นะครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้ส่งข่าวกันหน่อยนะสำหรับ ใครที่ใช้ นะทางด้านของ ดอนเมืองโทลเวย์นะครับหรือว่าทางยกระดับดอนเมืองนะทุกการเดินทางของคุณนะครับมีความคุ้มค่ามากขึ้นนะด้วยระบบสมาชิกสะสมแต้ม DMT นะครับจากดอนเมืองโทลเวย์นะครับเพียงใช้บริการทางยกระดับดอนเมืองก็สามารถสะสมแต้ม DMT เพื่อแลกรับสิทธิพิเศษมากมายนะครับคุณผู้ฟังทั้งส่วนลดแทนเงินสดที่ร้านซิตเลอร์นะครับส่วนลด เติมน้ำมันนะครับ PT ส่วนลดเครื่องดื่มร้านพันไทยและ Coffee World นะครับหรือแม้แต่สิทธิ์ในการสลับยางนะครับและถ่วงล้อฟรีนะครับที่ออโต้แบกด้วยนะครับสำหรับครอบครัวที่ชอบท่องเที่ยวนะครับก็สามารถใช้แต้ม DMT แลกส่วนลดนะครับบัตร